ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ห้ามเผา ในพื้นที่สปก.ฝ่าฝืนข้อกำหนดมีโทษสูงสุด สิ้นสิทธิและต้องออกจากที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีมติห้ามเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ขยะมูลฝอย สิ่งของไม่พึงประสงค์ในเขตปฏิรูปที่ดิน ทั้งนี้สปก.เป็นหน่วยงานดูแลพื้นที่เกษตรกรรมกว่า สี่สิบ ล้านไร่ทั่วประเทศ และหลายพื้นที่ยังพบการเผาเศษซากพืช วัชพืช และเศษวัสดุการเกษตรที่เหลือจากกระบวนการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยว ก่อให้เกิดหมอกควันและฝุ่นควันซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ซึ่งข้อกำหนดที่เกษตรกรจะต้องปฏิบัติ มีดังนี้ เกษตรกรที่ได้รับการจัดที่ดิน ห้ามกำจัด วัสดุทางการเกษตร ฟางข้าวตอซังข้าวซังข้าวโพดหญ้าหรือขยะมูลฝอย หรือสิ่งอันไม่พึงประสงค์ใดๆโดยการเผา อันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพดิน หรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้างในโครงการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือการทำประโยชน์ในที่ดินของเกษตรกรอื่น หรือสภาพแวดล้อม เมื่อเกษตรกรไม่ปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีโทษดังนี้ หนึ่ง ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัด จะมีหนังสือเตือนให้ปฏิบัติให้ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนด สอง หากยังคงฝ่าฝืนโดยไม่มีเหตุอันสมควร ทางเลขาธิการสปก.หรือผู้ซึ่งเลขาธิการสปก.มอบหมาย จะมีคำสั่งให้สิ้นสิทธิและต้องออกจากที่ดิน สปก.แปลงดังกล่าว